สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ความเป็นมาของชาติ และภูมิปัญญาไทย เรื่องภาษาไทย สอนโดยคุณครูสายศิลป์น้อยเรือน จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง วิเคราะห์วัฒนธรรมด้านภาษาที่ใช้สื่อสารได้ ข้อสอง เห็นความสำคัญของภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับภาษาไทยของเรา ภาษาไทยหมายถึงภาษาประจำชาติไทย ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของคนไทย เป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่ง ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยดัดแปลงมาจากตัวอักษรขอม เรียกว่าลายสือไทย ลายสือไทย คือรูปแบบอักษรที่ปรากฏในจารึก พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ต่อมามีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ จนเป็นรูปแบบอักษรไทยในปัจจุบันนี้ ภาษาไทยมีวิวัฒนาการมาตามลำดับอย่างต่อเนื่อง ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีการแต่งแบบเรียน ชื่อจินดามณี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการแต่งบทเรียนภาษาไทยอีกหลายฉบับ ความสำคัญของภาษาไทย หนึ่ง ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ สอง ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติ สาม ภาษาไทยเป็นภาษาทางราชการของไทย สี่ ภาษาไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย นอกจากนั้น ภาษาไทยเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน การใช้ภาษาในการเขียนวรรณกรรม วรรณคดี และหนังสือเรียน ต่อไป เกี่ยวกับภาษากับการถ่ายทอดวัฒนธรรม ภาษากับการถ่ายทอดวัฒนธรรมในภาคกลางได้แก่ การเต้นกำรำเคียว การเล่นลิเก ภาษากับการถ่ายทอดวัฒนธรรมภาคเหนือ คือเพลงซอ ภาษากับการถ่ายทอดวัฒนธรรมภาคอีสาน คือ หมอลำ เพลงเซิ้ง ภาษากับการถ่ายทอดวัฒนธรรมภาคใต้ คือ หนังตะลุง หลักการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง หนึ่ง ใช้ภาษาให้ถูกต้องตามอักขระ สอง พูดเขียนด้วยถ้อยคำที่สุภาพ สาม พูดจาให้ถูกต้องชัดเจน การมีภาษาเป็นของตนเอง ทำให้คนไทยมีการบันทึกเรื่องราว มีคำกลอนไพเราะ มีเพลงประจำท้องถิ่น เพลงกล่อมเด็ก นิทาน และคำพังเพย ที่ให้ข้อคิดดีๆ เราควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ทั้งการพูด การอ่าน การเขียน เพื่อรักษาภาษาไทยของเราเอาไว้ สำหรับชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้านภาษาของคนไทยจบไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ทั้งการอ่าน การพูด และการเขียนนะคะสำหรับภาระงานวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง ดูคลิปสื่อการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ข้อ สอง อ่านหนังสือประวัติศาสตร์หน้า เจ็ดสิบแปด ข้อ สาม ทำแบบฝึกกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ สาม หน้า แปดสิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ